ขอต้อนรับนะครับดร.ประภาเหตกูลศรีนวลนันท์ครับ
ว่าเดลินิวส์ยังคงมุ่งมั่นต่อไปที่จะ ไม่หยุดนิ่งนะคะกับการมีส่วนช่วยเหลือสังคมเดลินิวส์จะยืนหยัดแล้วก็เดินหน้าช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเป็นกำลังใจแก่ผู้ประสบปัญหา ภัยต่างๆแล้วก็ทุกด้านและด้านอาชีพโดยเฉพาะที่ยังว่างงานอยู่เนี่ยให้สามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคนะคะไปได้อย่างในเร็ววันนี้นะคะและก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะอาจารย์วิไลพรเอี่ยมวุฒิกรในวันนี้นะคะและคง
เกิดขึ้นมาได้ และที่ขาดไม่ได้เลยคือทุกท่านที่ติดตามข่าวสารหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ส่งคูปองเข้ามาตัดมาถึงตรงนี้นะฮะ และขาดไม่ได้เลยครับสำหรับท่านวิทยากรของเราถ้าไม่มีท่านนี้วันนี้ก็คงเกิดไม่ได้อีกวันนี้สำคัญที่สุดสำหรับวันนี้ก็คือคุณวิไลพรเอี่ยมวุฒิกรที่สละเวลามาเป็นส่วนหนึ่ง ของประวัติศาสตร์ของเราครั้งนี้
นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องนี้กันนะครับก็ผู้บริหารของเรานะครับดร.ประภาเนี่ยจะมอบของที่ระลึกให้นะครับเชิญอาจารย์เลยครับท่านเองเป็นครูเมื่อก่อนท่านทำงานสื่อเหมือนกันแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเรียนรู้ว่าการหนึ่งอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของการทำกระดาษนี่แหละเอากระดาษทิชชู่นี่แหละมาเพิ่มมูลค่า นะฮะเดี๋ยวเราจะรู้รายละเอียดกันตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับดร.ประภาเหตกูลศรีนวลนัทนะครับมอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรของเราครับ
นะคะ ต้องใช้ตัวนี้ วิธีทำคือนะคะ
ตอนนี้ทุกท่านก็แกะ
ค่ะไม่เป็นไร
เคสออกมาพร้อมแล้ว นะครับ
วิธี
ลำดับต่อไปก็ขอเชิญทุกท่านนะครับตั้งใจและเก็บเกี่ยวเอาเคล็ดลับ
ทำ ผิดละ สะกิดใหม่นี้เลย เราจะได้ไม่หลง
เอาทักษะของการทำไว้ผมบอกว่าผมก็ลองมาก่อนหน้านี้สักครู่นี้เองนะฮะแล้วบอกว่า
นะคะ เนี่ยบางคนจะคิดว่ามันหมดแล้วจริงไม่หมดนะมัน จะมีแผ่นเรา
ทำไม่ยาก
บางลายมันจะติดแน่น
ฝีมือผู้ชายที่หยาบๆอย่างผมเนี่ยฮะก็ยังทำได้นะครับ